บ่มีเวียกหยัง
เออ
ยุงจ่อยุงจ่อ
เนาะ ฮอดเวลาฮอดมองฮอดยามเพิ่นก็สิบอกเอง
ค่ะ ให้อดเอาก่อนแม่นบ่ปู่
แต่แม่นค่อยมอบให้เจ้านี่อิทธิฤทธิ์เจ้าเล็กเลยเนาะ
เฮาก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ปูเจ็บปูไข้นี่
เฮาก็บ่ได้มีหยัง
ค่ะเคี่ยวหมากนี่เคี่ยวมาได้จัก
มันให้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
ปีก็เอาค่ะหน่อย
เยอะมากบ่เยอะ
ของใครของมัน
ค่ะ
ตั้งแต่ป.1
โอ
คือจั่งได๋ค่อยอยากเคี่ยวเขาหน่อย
้
ก็คือก็
ตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งนะโมดีตั้งดีๆแต่ว่า
แนวเฮาไป เพิ่งปลูกฟังให้เข้าวัดเข้าว่าเนาะ
อืม
เฮาก็ไป
ขยับมาหน่อยนึง
ค่ะ
ไปบ้างนี่ก็
บารมีเขา
เขาได้เขาซุ่มได้ไม่ออกไม่ตรงคำบอกคำวัดเพิ่นก็สิเอากระก้ามากไปนำเนาะ
นี่คือ พอดีเป๊ะเลย หนัก
ค่ะ
เพิ่นก็สิกำเฮาก็ไปกำให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
กำคือแก้ก็ชิมก็ชิมแบบ
ค่อยนั่งเนาะนั่งลงไปค่อยเห็นค่อย
อืม
ชิมเท่าแรกก็กัดปากเลย
ได้นั่งคอพอดีอาจจะขึ้นพ้น
อา
บ่ได้ธรรมดา
มาจากดินก็สิให้
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะ
กัดปาก
ว่ามันเป็นของใครของมันจะให้
อืม
กัดปากบัดเทื่อแรกว่าสิเช้า
ไม่ได้ พระอาจารย์ก็คออยู่หลาย
อืม
กินไปกินมาผัด
องค์ โอ้ยัง
แซ่บเลยบัด
ไม่ให้
อืม
ติดบาด
อืม
ออกมาไง
อืม
แต่ให้พระอาจารย์จับ
ค่ะ
ไปโรงเรียนกันสิเนาะ กับพัง
ยอดเลย
ค่ะ
พังก็ใช้กระเป๋าไปนำ
เท้าไม้ตะเคียนทองนี่
อืม
ไปเที่ยว
ค่ะ
อืม
ก็คือหังบางครั้งได้อันปล่อยให้เที่ยวดำบางนี้
ค่ะ
ค่ะ
หากจะมาปล่อยในช่องปีเนี่ย
อืม
อืม
ไปเที่ยวกับไปน้ำบัด
อืม
คู่กับขาว
เอาจัก หน่อยเนาะ
คู่กับขาว
พอได้ฟังจักหน่อย
อะค่ะค่ะค่ะ
ถ่ายรูปอะไรเด้อ
ค่ะกำลังทายเลยค่ะคุณพ่อค่ะเนี่ยค่ะ
ได้ฟังแคนพร้อมพี่น้อง FC ค่ะ
เอาฟังแคนพร้อม เนี่ย เอาไว้คือหมอ เอาไว้คือหมอจังๆเข้า
คนย่างก่อนใส่
ย่าคือบ่ฟ้อนใส่แหน่ค่ะย่า
พอไหม
<laughs> ผู้ยุ่งจ่อ พ่อ ย่าบอกอย่ามองเด้อแม่ยุ่งจ่อ
เอาพอใช่ไหมเฮ้ย
ยกย่าผู้น้อยเด้ย่าผู้
โอ้ยต้นตะแล้วต้นตะเลแต่ห้องห้องบางนางอยู่
นั่นย่าฟ้อนแล้ว
โอ้ยคันว่าต้นตะแล้วต้นตะเลแต่ห้องก็กว้างบางนางมาฟ้อนได้
เอ้าฟ้อนน้ำยาด้วยนี่เอายุง
โอ้ ยโน เขาว่านำกันทุกมันเรียนดี โอ้ยข้าบ่นำคันเทียนดอกไม้ข้าบ่ดวงดอกไม้เวียนไตในตานาง โอ้ยพากันมาจับหัวนางพาเบาพากันมาจับเก้านางพาจาอยู่ โอ้ยมาเสียโย มาเตรียมแข้งสูบยามาเตรียมขาเขี้ยวหมาก มาจับหัวนางพาเว้ามาจับเก้านางพาจามาเยอะเพลงเยอะ
เป็นต้องกดถึงจังหวะพร้อมเด้
เออ
เอา จะมานำมาอาสนายนอกเคยขี่มาอยู่ โอ้ยให้จะมานำมาบักสีห่าวเจ้าแลนไว้ในเด้อ นา
ย่านิมนต์ฟ้อนแน่ย่า นิมนต์ฟ้อนแน่ค่ะ
โอ้ยเซินเสด็จแต่ห้องเวียงวังวางนางนองอยู่ ข้าบ่ลงเฮือนคอยเฮ็ดบาดงานลงซ่านคอยเฮ็ดบาดตา พากันสดเอาสร้างพากันห่างเอามาทหารกาให้เล่นไว้ทหารกาให้เล่นไว้ นะได้
อืม
ชัยยะชัยยะโอ้
ให้แม่แหม่มเบิ่งเลย โอ้แปดแปดยัง นี่แปดเป็นนะ
โอ้ย พวกนักกันนะพวกนักกันนอกควันเพยันไม่ดูดีนะ
เออเด็กใหญ่อยู่นี่แม่
เรามันเตียงใส่โทรศัพท์มัน
เก้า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 
24
เฮ้ยเฮ้ย
34กับแม่น
โอ้
เลขหลาย
ยยัง
เลขหลายเลขหลาย
ต้นสะแล้วขัวบ้านในพ้นดีพี่ให้พ้นตูนในเด้อนายเด้อ
ยา ยา หกแปด ยาเนาะแปดยังแม่ เนี่ย
โอ้ยข้ามาตกทางลงให้เจ้าหอมให้ตกทางไกลให้เจ้าหุ่มหุ่น อ้าวมื้อนี้มีเวียคนผัดหวานมีงานคนผัดใส่แม่จะสีแม่จะใส่น้องน้องจะอยู่ โอ้ยพลคักกระรักพลคักกระรอกพันเพยันไม่แก่เด นา โอ้ยมาไว้คือไฟเดือนห้าอยู่มาซาซาฟันคือหาคนลิ้นในไร
พร พร เห็นบ่เป็นเพ่นที่เกี่ยวหมากหน่อยๆกำลังออกเห็นที่เป็นเพ่นกำลังมาบอกใหม่ โอ้ย
เคยงาเคยงาโห
เบิ่งใหม่อีกก่อน เลขหลายเด้อพี่น้อง FC ค่ะ
เอานะ
โอ้ย ย่าเอ้ยคันจะลงมาแล้วให้เป็นเล็กเป็นดวงตาอยู่คันจะลงมาแล้วให้เป็นฟ้าเป็นดวงผมเด นา
เธอเยอะงาเอ้ย
เห็นตัวใดพี่น้อง FC ค่ะ
โอ้ย ย่าเอ้ยคันจะลงมาแล้วให้เบิ่งลูกในซานเด้อให้เบิ่งหลานในห้องหอหูคำบอกให้อยู่ในเด้อนะ
เอาจานเท้าจานเท้า ฮึบฮึบฮึบ
สาธ
สาธุ
ุ
ย่าก็บ่ลุกเต้นขึ้นให้ฟ้อนให้เบิ่งแน่เนาะย่าก็ได้ <laughs>
เขียนไปได้ไหม
ขอ
เนี่ย
เบอร์โทรย่าหน่อยไว้นำแน่แม่นย่าบ่ค่ะ
ฮะ
ย่าบ่ค่ะ
แต่ที่ห้องซีรีส์
เออแล้วแต่สิฮ้อง
แต่ใส่ห้อง
ขอเบอร์โทรย่าหน่อยไว้นำแน่ค่ะ
เนี่ยเขาเอิ้นวิธีโบราณ
ก็
ค่ะ
เพิ่นชอบไปแก้เพิ่น ขาดแข้งขาดกอดบ่ได้ได้
หาเบิ่งยากได้ค่ะหน่อยหายาก
ค่ะ
แต่ที่หันเครื่องเชงนี่บ่ได้มีแต่ที่
ค่ะ ค่ะ
มีแต่แข้งอย่าตะกอง
ค่ะ
เคาะใส่กันมันก็เกิดดนตรีเกิดเสียงเกิด คือช้างให้ม้วน
ค่ะ
เกิดข้าวกับม้วน
มัน โหพอตัวไหม
ไป
เพราะว่า
มันจะค้ำมันจะค้ำ
มันสิครับ
เพิ่งดูใจ
มือ
อันนี้มันลงไปนี่มันมืดแต่ได้
เสละ
ค่ะ
จะเบิ่งกันนะผู้ทางโค้งทางที
เออได้
ถ้าอยู่แล้วเพิ่ง
นี่เราชินทางอยู่ชินทางอยู่เพราะว่า
ค่ะคุณพ่อคะขอบคุณหลายๆเด้
เจ้าอยู่กับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
อจังใดก็ได้ค่ะ บัดนี้ก็สิขออนุญาตได้นี่ลง YouTube เด้อค่ะคุณพ่อเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะหน่อยค่ะ
จ้า ว่าหมอแคนนี่นะ <coughs> การประกวดเดี่ยวแคนปี52ในจังหวัดสกลนครนี่เขาละคัดมา18อำเภอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่อำเภอแต่ก็
เขา เดี่ยวแคนได้ลายสุดสแนน
อืม
มีทางต้องผ่านปี
ให้บังคับ
เป็นหยัง
บานี <coughs> พ่อนี่ได้แชมป์ปี 52กับ
ค่ะ
แชมป์ปี52เนาะค่ะเนาะ
การเดี่ยวแคนปี52จังหวัดสกลนครนี่แพ้
ค่ะ
พ่อหมดเลย
อื
ค่ะคุณพ่อยังค่ะขออนุญาต
ม
ทวีป
บัตรค่ะ
พ่อทวีป
พอทวีป
พ่อทวีป
การเดี่ยวแคนลายสุดสแนนแล้วก็ลามไต ลายตามใจชอบ
ค่ะ
ลายหนึ่ง เขาบังคับลายสุดสแนน
ค่ะ
พ่อได้แชมป์ปี52แล้วก็เขาก็ หยุดเลยไม่มีการประกวดเดี่ยวแคนก็มีแต่เขาคัด นักเรียนนะเอานักเรียนนั้นนักเรียนนี้ เอานักเรียนเล็กๆนะครับให้ครูเขาสอนผู้ใหญ่ ได้แชมป์นะพ่อภูมิใจที่สุดว่าพ่อได้แชมป์ปี52ได้แชมป์หมอแคน
คุณพ่อเนี่ยเป็นคนอำเภอไหน
ค่ะ
นี่อำเภอเมืองอำเภอพนา
อ๋อแสดงว่าแอดว่าได้ทายธรรมดาเนี่ยได้แค่ทายถ้ำระดับแชมป์คุณได้เนี่ยค่ะ
โอ้แช่ม
นี่น่ะ
เนาะเออ
เยอะนี่
ระดับแชมป์
แชมป์เออระดับแชมป์เลยได้นี่
ระดับแชมป์ระดับแชมป์จังหวัด
เออเป็นบุญค่ะคุณพ่อเป็นบุญเป็นบุญ
แต่เวลาเป็นลายสุดสแนนอันนี้เป็นลายเป็นเรื่อยๆนะเป็นลายสุดสแนนนี่เป็นลายบังคับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกคน
เออเป็นบุญพ่อเป็นบุญที่มีวาสนา
สุดยอดเลย ได้ถาทำหมอแคนระดับ จังหวัดสกลนคร
จังหวัด
ค่ะ
ปี52
สกลนครปี 52นะคะ
อืม
ปี 52
พี่น้องเด้อค่ะ
อ่ะนะกลับเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แหมระเบิดระเบิด
ค่ะ
พอเบอร์โทรไว้
เจ๊
วงดนตรีพวก
บูม
บูม
ย่าบุ๋ม
บูมคือบูม
บูม
บูม
ก็ใบไม้สระอูมอม้า
ผู้น้อยได้บ่นี้ผู้น้อยเลย
เอาน้ำเดียวนี่แหละ
เอาน้ำเดียว
เอาน้ำ
อ๋อ
เนาะ
เดียว
อยู่นำกันบ่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
อื
อ๋อ
ม